วิธีวัดค่าระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองที่บ้าน คลายเกลียวฝาครอบอุปกรณ์เจาะเลือดออก ใส่เข็มใหม่เข้าไปในที่ยึดเข็มอย่างมั่นคง บิดแถบความปลอดภัยของเข็มออกอย่างระมัดระวัง เช็ดมือด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่แล้วเช็ดให้แห้งสนิท นวดมือจากข้อมือใส่แถบทดสอบ Test Strip เข้าไปในช่องใส่แถบทดสอบ Strip Port เพื่อเปิดมิเตอร์ และตรวจสอบให้แน่ใจว่า หมายเลขรหัส Code Number ที่ปรากฏบนหน้าจอ ตรงกับหมายเลขรหัสบนขวดหรือซองฟอยล์ของแถบทดสอบ มิเตอร์จะพร้อมสำหรับการทดสอบ เมื่อสัญลักษณ์แถบทดสอบ และสัญลักษณ์หยดเลือดปรากฏขึ้น และกำพริบ ถืออุปกรณ์เจาะเลือดแนบกับด้านข้างของปลายนิ้วที่ต้องการเจาะ กดปุ่มปล่อยเพื่อเจาะปลายนิ้วของคุณ นวดเบาๆ จากโคนนิ้วไปยังปลายนิ้วเพื่อให้ได้เลือดหนึ่งหยด เช็ดเลือดหยดแรกทิ้ง รอให้ได้เลือดหยดที่สอง แตะตัวอย่างเลือดที่ปลายของแถบทดสอบ เมื่อมีตัวอย่างเพียงพอ มิเตอร์จะนับถอยหลังจาก ห้า ถึง หนึ่ง แล้วแสดงผลการวัด หลังการทดสอบ บันทึกผลลัพธ์ที่ถูกต้องลงในสมุดบันทึกของคุณ พร้อมวันที่และเวลา และเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่กำหนดโดยผู้ดูแลสุขภาพเบาหวานของคุณ เลื่อนตัวดีดแถบทดสอบ Strip Ejector ไปข้างหน้า เพื่อทิ้งแถบทดสอบที่ใช้แล้ว คลายเกลียวฝาครอบอุปกรณ์เจาะเลือดออก สอดเข็มที่ใช้แล้วเข้าไปในแถบความปลอดภัย เลื่อนตัวดีดไปข้างหน้าเพื่อทิ้งเข็มที่ใช้แล้ว ปิดฝาครอบอุปกรณ์เจาะเลือดกลับเข้าที่ ทิ้งแถบทดสอบและเข็มที่ใช้แล้วอย่างเหมาะสม โปรดปฏิบัติตามข้อควรระวังและกฎท้องถิ่นทุกอย่างเมื่อทิ้งตัวอย่างเลือดและวัสดุต่างๆ วิธีดูค่าระดับน้ำตาลในเลือดที่บันทึกไว้ในเครื่อง กดปุ่ม M เพื่อเปิดเครื่องวัด การทำเช่นนี้จะเข้าสู่โหมดหน่วยความจำ บนหน้าจอจะแสดงค่าล่าสุด most recent value คำว่า mem รวมถึงวันที่และเวลา กดปุ่ม M อีกครั้งเพื่อเลื่อนดูบันทึกที่เก็บไว้ทีละรายการ โปรดทราบว่า เครื่องหมายปอนด์และ เก้าสิบ วัน กดปุ่ม S เพื่อปิดหน้าจอ